ทุกท่านนะครับ พวกเราช่วยกันนะครับ เปิดตลาดออร์แกนิกฟาร์มเอาท์เลทของชุมพรณบัดนี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานทั้งสามท่านนะคะได้ร่วมกัน ทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็นการเปิดอย่างเป็นทางการนะคะด้วยผลผลิตอินทรีย์นะคะเป็นผลผลิตอินทรีย์นะคะของ เกษตรกรในสมาพันธ์ เกษตรกรรมยั่งยืนจังหวัดชุมพร สองสามค่ะเปิดค่ะ
บนระดับอำเภอนะครับเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนนะครับชาวจังหวัดชุมพรได้มีการลดพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยวนะครับหันมาทำเกษตรกรรมที่เรียกว่าระบบเกษตรกรรมยั่งยืนนะครับซึ่งประกอบด้วยห้ารูปแบบด้วยกันอันดับแรกก็คือวนเกษตรหรือที่เรียกเรียกว่าธนาคารต้นไม้ อันดับที่สองก็คือเกษตรผสมผสานอันดับที่สามคือเกษตรธรรมชาติอันดับที่สี่คือเกษตรอินทรีย์อันดับที่ห้าก็คือเกษตรทฤษฎีใหม่ของพ่อหลวงเรา โดยการน้อมนำหลักปรัชญาสิทธิพอเพียงนะครับมาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดขยายผล แนวพระดำริและโครงการของพระองค์ท่านทั้งนี้เนื่องจากจังหวัดชุมพรของเรานะครับ ได้มีการทำการเกษตรส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเกษตรเชิงเดี่ยวถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่งผลให้จังหวัดชุมพรนะครับนำเข้าสารเคมียาเคมีเป็นอันดับท็อป สิบ ของประเทศ ผลที่ตามมาก็คือนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับไม่ได้ปลูกผักและผลไม้กินเองส่วนใหญ่ก็จะปลูกปาล์มน้ำมันยางพารานะหรือว่าทุเรียนหรือกาแฟหรือมะพร้าวนะครับ ผักและผลไม้ส่วนใหญ่นำเข้ามาจากจังหวัดราชบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงซึ่งเป็นผักที่ปลูกโดยการใช้สารเคมีส่งผลให้ สุขภาพของพี่น้องประชาชนในจังหวัดชุมพรนะครับนะทำมีผลเรื่องของผลกระทบในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะครับและผลจากการตรวจเลือดนะครับพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาแล้วที่พี่น้องจังหวัดชุมพรนะครับจะได้หันมาดูแลสุขภาพของตนเองนะครับโดยการปลูกพืชในระบบเกษตรอินทรีย์นะครับแล้วก็เรามีตลาดแห่งนี้นะครับเป็นตลาดแห่งแรกของประเทศที่จะทำให้พี่น้องประชาชนนะครับในจังหวัดชุมพรนะครับมีผักผลไม้บริโภคในทุกๆวันนะครับส่วนพี่น้องที่สัญจรไปมานะครับโดยใช้เส้นทางถนนเอเชีย สี่สิบเอ็ด นะครับสามารถที่จะจอดรถนะครับเนาะซื้อของไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้หรืออาหารหรือสมุนไพรรับประทานนะครับหรือไปฝากญาติพี่น้องพ่อแม่บิดามารดาส่วนขาขึ้นกรุงเทพก็สามารถที่จะจอดรถซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์ของพี่น้องเกษตรกรได้โดยสินค้าทุกอย่างจะมี คิว อาร์ Code ประจำแปลงประจำตัวสมาชิกพี่น้องสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับ สามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าใครเป็นผู้ผลิตผลิตเมื่อไหร่โดยใช้มาตรฐาน เอส ดี จี พี จี เอส ซึ่งเป็นมาตรฐานในเชิงพื้นที่นะครับเป็นมาตรฐานเดียวกับไอฟอมแต่ว่าใช้พื้นที่เป็นตัวตั้งกลไกการทำงานของเรานะครับนอกจากสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนชุมพรแล้วเรายังมีคณะกรรมการตรวจรับรองซึ่งประกอบไปด้วยมหาลัยแม่โจ้นะครับเป็นประธานนะครับมหาลัย เจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับเป็นรองประธานแล้วก็มีหน่วยงานทั้งภาคีภาครัฐและภาคประชาสังคมร่วมเป็นกรรมการรับรอง และก็มีกลไกของผู้ตรวจแปลงอินทรีย์ซึ่งผ่านการฝึกอบรมอย่างมืออาชีพเพื่อลงไปช่วยส่งเสริมและก็สนับสนุนพี่น้องประชาชนให้มีการปลูกพืชในระบบอินทรีย์นะครับนอกจากนี้เรายังมีกลไกในเรื่องของตลาดทั้งตลาดออนไลน์ตลาดออฟไลน์แล้วก็ตลาดหน้าบ้านตลาดในชุมชนตลาดในตัวอำเภอตลาดโรงพยาบาลและก็ตลาดโมเดิร์นเทรดและล่าสุดนี่นะครับสินค้าของเราเนี่ยได้ส่งไปทางทวีปยุโรปซึ่งมีความสนใจมากเพราะนั้นเนี่ย ในวันที่ ยี่สิบแปด เป็นต้นไปนะครับขออยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับได้แวะซื้อสินค้าอินทรีย์ที่ตลาดอินทรีย์วิถีชุมพรซึ่งเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของท่านผู้ว่าการจังหวัด คือท่านวิบูลย์รัตนาภรณ์วงศ์ที่ท่านจะให้เกียรติมาเป็นประธานแล้วก็ ผู้จัดการใหญ่ท่านอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการใหญ่ธกสและก็ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับท่านได้มาร่วมกันเป็นประธานเปิดและก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมในครั้งนี้ขอกราบเรียนเชิญนะครับสวัสดีครับ